เฮ้ยเดี๋ยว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 จะเร็วไปไหนเนี่ยโอ้โห
フィッシュアイランド2。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ririmuz นะครับกับเกม Fish Island 2 นะวันนี้เราอยู่กันที่ ขั้วโลกเหนือ มาดูกันบ้างนะครับว่าขั้วโลกเหนือจะมีปลาอะไรให้เราตกบ้างหลังจากที่เราจัดทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับกดปุ่มแดงนั่นแหละ มีอะไรเราก็จะใช้อย่างนั้นนะครับ เอาละ เรามาเริ่มตกกันเลยดีกว่า เอ้าต้องกดให้ perfect อย่างนี้นะครับเลือดมันจะได้ลดเยอะๆ กดไปเรื่อยๆโอ้ stun นะฮะนี่เราต้องยิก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 เลยโอ้ ตอนนี้ปลาจะโดดแล้ว กดโดน critical ไปด้วยนะครับ อาจจะมีหลอนๆบ้างนะครับในการกดเพราะว่าตอนนี้ตาลายไปหมดแล้ว
10コンボ。
ปลาตัวนี้จะไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ โดดไม่ได้หรอกแก บางคนก็เรียกมุดนะครับบางคนก็เรียกโดดปลาตัวนี้
20コンボ。
ระวัง stun มันซาจัดการเรียบร้อยแล้วปลาตัวแรก ทำไมมันมองบนอย่างนั้นล่ะปลาตัวนี้ ครับมาต่อกันตัวที่สอง เป็นตัวอะไรเรายังกด perfect เหมือนเดิม
開始よ。
โอ้ ปลามันมี speed ต้น speed ปลายนะครับระวังโอ้ยหยิบปลายเร็วยิบเป่งเลย เฮ้ยโดดโดดโดดกดทันกดทัน แผ่นไม้ก็เต็มไปหมดนะครับจะไวไปไหนเนี่ยโอ้ยกดไม่โดนโอ้ ปล่อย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 มันวิ่งไปให้มันบ้าไปโอเค ต่อโอ้กดพลาดอีกแล้วนะครับ แถไม้ไปเลย กดโดนอีกแล้วนะครับเวลาก็เหลือ10 วิ ได้ไป3 วินะครับ3 วิหรือ5 วิเหลือใจเดียวแล้วอ่ะตายแน่นอน กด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  ปลามันโดดแล้วบุ๋มรอดตายรอดตาย
逃げられちゃった。
ยังไงก็ไม่ทันนะครับเวลาหมด เจ้าแมวน้ำ ผมกดพิษไป8 ที เอาไหม ไม่ยอม ครับ ทีมเดิมนี่แหละ เรามาตั้งสติกันนิดนึง ให้กด perfect เหมือนเดิม
逃がさないわ。
ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวหรอกนะพระเจ้ามาอีก มาแน่นอนเลยนี่ ไหวเป็นนี่นะมีสติครับเราต้องกดอย่างใจเย็น รับรองรอบสองไม่ได้กินหรอกผ่านไปแล้ว1 เม็ด ผมก็อันไหนทันผมก็กดนะ นั่นแหละว้าหมดฤทธิ์แล้วใช่ไหมมาตากูบ้าง โดดโดดโดดนะครับ ยิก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 สตันเรามันต้องยิกนะ เลาะแผ่นไม้ข้างบ้านให้หมด เอาละเอาละ เหลือ14 วิเหลือ900เหลือ400เรียบร้อยครับผม เสร็จค่าล่ะแก้แค้นสำเร็จนะครับ ดูเกรด C ดิ้นอย่างนี้เกรด C เหรอวะ มาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ จะมีอะไรอยู่ในทะเล แมป 5ของ ขั้วโลกเหนือกันบ้าง ตัวนี้ทำไมดูมันไม่มีฤทธิ์เลยนะครับ สตันละ ชอบจริงครับ ตอนสตันเนี่ยผมได้ยิกยิก นิ้วจะได้ไม่ล็อก <laughs> เหมือนเก็บหมูเลยตอนนี้ โอ้มันช้ามากเลย ดูครับ ไม่มิดเลยอ่ะ perfect perfect critical good good เนาะ กดไป30กว่า combo แล้วครับ โอ้ปลาตัวนี้มันหมูจริง คือปลาอะไร มันคือแพนกวินนะฮะ ตัวผู้ซะด้วย หรือเปล่า น่าจะตัวผู้นะมีก่อน ตกกันต่อเนี่ย โอ้บอสมา อันนี้คือปลาพิเศษนะครับ มันจะ รุนแรงมาก เราต้องมีสติ ยิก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 เหมือนเดิม ครึ่งวงกลมนะมันจะ มองซ้ายมองขวาดีๆ แล้วยิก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 ต่อนะโอ้โหสตันบ่อยมาก แต่กด ยังไม่พลาดเลยครับ ตอนนี้มา15 17แล้ว แต่ลูกวันนี้เราต้องสะสมให้ครบ3นะมันจะระเบิด ห้ามไปกดลูกอื่นด้วย อ๋อ อ้าวพลาดตอนไหนแล้วน่ะ นี่ก็แหไปเลย ปลาบอสนะฮะ อันนี้ปลาบอสจริงเหรอเนี่ย ไม่น่าใช่ปลาบอสเลยเนี่ย มันง่ายกว่าแมวน้ำเมื่อกี้อีก โอ้โห
あなたも友達よ。
หมดแล้ววันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วเราจะไปลุยกันที่แบบไหนต่อ เดี๋ยวมาติดตามชมกันตอนต่อไปครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย